นายณภัทรควงนางเอกดังร่วมงานวันเกิดคุณแม่ แฮปปี้สุดๆสำหรับแม่หมูพิมพกา หลังลูกชายนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมชนกจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดให้พร้อมถ่ายร่วมเฟรมกันจนหลายคนแซวว่าอบอุ่นดูเหมือนเป็นภาพครอบครัว ด้านแม่หมูพิมพกาได้เปิดใจกับทางทีมข่าวว่าวันเกิดที่ผ่านมาสนุกคึกคื้นกว่าทุกปีสำหรับแม่วันเกิดไม่ได้มีอะไรพิเศษจริงๆ ปีนี้ว่าจะอยู่เงียบๆแต่กลายเป็นคึกกว่าทุกปีเลยน้องนายใบเฟิร์นทีมช่างแต่งหน้ามาเซอร์ไพรส์ไม่รู้เลยว่าใบเฟิร์นจะมา เป็นการเซอร์ไพรส์ครั้งแรกที่ทำให้แม่เซอร์ไพรส์จริง เอาใบเฟิร์นมาแอบอยู่ในบ้านนานมาก และแม่หมูยังเอ่ยปากชมสาวใบเฟิร์นว่าใบเฟิร์นน่ารักมาก ขยันทำงาน ทำให้นึกถึงตอนเราสาวๆ คือทำงานอย่างไม่ลืมหูลืมตา และใบเฟิร์นมีความอดทนสูงมาก ขยันตั้งใจ และชอบความเป็นมืออาชีพ ความเป็นนักแสดงของใบเฟิร์น ความสัมพันธ์ของนายและใบเฟิร์นอีกว่าแม่มองว่าสองคนนี้เป็นเพื่อนร่วมงานกันมา ถูกสะกดจิตมาแล้วให้เป็นเพื่อนกัน และแม่เป็นคนชอบอยู่กับคนสนุก ตลก เรียกเสียงหัวเราะได้ และสองคนนี้อยู่ที่ไหนก็หัวเราะ ถือว่าเป็นวันเกิดที่มีความสุขกว่าทุกปีที่ผ่านมา